กอดรัด Field Trip วันนี้
กอดรัด Field Trip แขกรับเชิญของเราวันนี้
บอกเป็น เอเอส
เป็นแชมป์นักล่าฝัน เขามากับพ่อ
วันนี้เนี่ยเรามาเที่ยวแบบชิลๆชมวิวธรรมชาติ
ก็คือมีโซนทั้งโซนบ่อปลาโซนเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผม
โซนอาหาร
ครับผม
โซนคาเฟ่ด้วย
ใช่ครับผมอา
อ่าแล้วก็โซนที่ปลูกผักทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม
อ๋อ จริงหรือไม่จริงคนอย่างเสือตุ้ยเนี่ยไม่เคยยอมใคร
จริงหรือไม่จริง
แต่ถ้าเป็นของป้าแล้วก็ ตุ้ยยอมทุกเรื่อง
พอเห็นแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยป้าทำไมต้องอย่างนี้ทีมึงเด็กๆกูเช็ดมึงกูยังไม่ว่าเลยนะ
เออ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 
ป้ายังไม่เลิกห้าว สร้างวีรกรรมแสบให้กับพี่ตุ้ยได้ปวดหัวตลอด
คราวที่แล้วอะดูดูต้นไม้เปล่าเอาลวดแกะออกมาดีเป๊ะ
อ่า อ่า
ลวดเกี่ยวตา
นี่ที่ใส่ตาปลอมนะเนี่ย
ฮะ
ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาตาจริง
ตุ้ยเป็นลูกขี้ฉา เห็นพ่อมีความสุขกับแม่ไม่ได้ ต้องเข้าไปขัดขวางทุกที
มันไส้มันไส้เวลาทะเลาะกันเนี่ยเราเป็นคนเคลียร์
อ่ะพอแต่พอเขาดีกันแล้ว
แต่พอเขาเขาดีกันเนี่ยหมาหัวเน่า
เนี่ยยังไม่รู้จักคุณคุณลูกอีก
เออ <laughs> ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านต้นข้าวหอมคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนั่นเอง
ค่ะ
หอมมาก
ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งค่ะ เมนูเด็ดของทางร้านใช้น้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอมค่ะ
พ่อห่วงอะไรตุ้ยบ้าง
เวลาไปไหนมาไหนก็อวยพรให้ตลอดว่าขับรถให้อยู่รอดปลอดภัย
อยากให้ลูกหอมไหม
ไม่เป็นไรขอให้อยู่
โอ้ย
กอดรัด Field Trip